สวัสดีครับ ขอนำเสนอหลักสูตรผู้นำทีมงานขายเชิงกลยุทธ์ Smart Strategic Sales Leader ครับ ผู้นำทีมงานขายมีหัวใจสำคัญอยู่ 3 เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดเชิงกลยุทธ์ ก็คือนำการคิดเชิงกลยุทธ์นั้นมาเป็นการขายเชิงกลยุทธ์ บริหารงานขายเชิงกลยุทธ์ครับ และมีเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำและทำให้ทีมงานเติบโตและก็ประสบความสำเร็จ เราเรียกว่าสอนงานครับ โอเคงั้นในเนื้อหาของหลักสูตร ผู้เรียนก็จะสามารถที่จะเรียบเรียงรวบรวมสิ่งที่ได้เรียนรู้กำหนดเป็นแนวทางการบริหารทีมงานขาย ในฐานะผู้นำทีมงานขายด้วยตัวเองครับ ช่วงแรกครับ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้การบริหารงานขายเชิงกลยุทธ์ครับ Strategic Sales Management ครับ ตรงจุดนี้ครับก็จะทำให้ผู้เรียนเห็นภาพของการบริหารงานขายอย่างเป็นระบบครับ ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญครับ เพราะว่าเราจะต้องลงไปช่วยทีมงานให้เขาเห็นภาพที่ใหญ่ครับงั้นก็จะมีเรื่องของการทำให้ผู้เรียนได้สำรวจตัวเองว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง และอะไรคือสิ่งที่สามารถทำเพิ่มได้ เป็นกรอบความคิดการบริหารงานขายเชิงกลยุทธ์ครับ เป็นเรื่องของการที่เห็นเป้าหมายครับ พอเห็นเป้าหมายแล้วก็จะมาทำให้เห็นขนาดตลาด หัวใจสำคัญทุกวันนี้คือ เป้าหมายสูงหรือต่ำไม่สำคัญหากเรารู้ว่ามีขนาดตลาดใหญ่แค่ไหนครับ เช่นเป้าหมาย 10 ล้าน ขนาดตลาด 20 ล้าน เท่ากับ 50% คือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ แต่ถ้าเกิดเป้าหมาย 10 ล้าน แต่เราเห็นขนาดตลาด 100 ล้าน เท่ากับ 10% เอง เห็นไหมครับงั้นหัวใจสำคัญคือเป้าหมายคือความเป็นไปได้ที่เราจะขาย ขนาดตลาดคือ opportunity ครับ ผู้เรียนก็จะเห็นภาพขนาดตลาดก็จะสามารถนำเทคนิคนี้นำมุมมองเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้ลงไปทำงานร่วมกับทีมงานได้ครับ เป็นเรื่องของการเข้าใจกระบวนการขายเชิงกลยุทธ์ครับ จะต้องผ่าน sales pipeline ครับ เป็นเรื่องของ sales pipeline sales pipeline คือการขายเป็นเกมตัวเลข เปิดไม่เท่ากับปิดครับฉะนั้นหากเราเปิดเยอะนำเสนอเยอะโอกาสปิดการขายก็จะมากขึ้นครับ แต่แน่นอนครับระหว่างการเปิดระหว่างการนำเสนอก็ต้องมีคุณภาพด้วยงั้นผู้เรียนในฐานะผู้นำหรือหัวหน้าทีมงานขายก็จะเกิดความเข้าใจในภาพการบริหารงาน หลังจากนั้นแล้วก็จะทำให้ตัวเองนะครับเป็นที่เชื่อถือยอมรับและไว้วางใจ ไม่ได้ เติบโตจากตำแหน่งครับแต่เป็นการเติบโตที่มีประสบการณ์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมงานขายแล้วก็สร้างภาวะผู้นำครับให้ทีมงานยอมรับครับตรงจุดนี้เป็นหัวใจสำคัญครับเพราะเราเป็นผู้นำทีมงานขาย ทีมงานต้องเชื่อถือยอมรับและไว้วางใจเพราะเรากำหนดวิธีการปฏิบัติงานให้กับทีมงานแล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมงานเพราะฉะนั้นการเรียนรู้และเข้าใจความเป็นผู้นำนะครับก็ต้องปรับความเชื่อใหม่ครับเพราะผู้นำไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งผู้นำเป็นเรื่องของการ influence คือการโน้มน้าวจูงใจ แน่นอนครับการที่เราจะโน้มน้าวจูงใจใครได้เราต้องเข้าใจความเป็นธรรมชาติของทีมงานก่อนครับงั้นผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ครับมนุษย์ทุกคนชอบคำชมมนุษย์ทุกคนอยากให้คนอื่นเห็นคุณค่ามนุษย์ทุกคนยินดีเปลี่ยนแปลงหากเขาเห็นประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงนั้นเห็นผู้นำก็จะสามารถที่จะนำพาทีมงานให้ประสบความสำเร็จได้ผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจใช้หลักจิตวิทยาเชิงบวกครับเป็น positive psychology ครับจูงใจทีมงานให้เห็นประโยชน์ทำให้ทีมงานเห็นคุณค่าในตัวเองและทำให้เห็นทีมงานรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้นส่งผลกระทบกับทีมองค์กรในด้านดีอย่างไรถูกไหมครับนักขายคือ ด่านหน้าเลยครับถ้าขาดนักขายองค์กรก็จะไม่มีรายได้ที่จะมาใช้สำหรับการจับจ่ายครับงั้นทำให้ทีมงานเห็นภาพว่าตัวเอง มีคุณค่ากับองค์กรงั้นเราก็จะสามารถสร้างทีมงานที่มีคุณภาพได้ในฐานะผู้นำครับ แน่นอนครับทักษะก็เป็นพื้นฐานครับที่ผู้นำผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วจะทำไงครับให้ถ่ายทอดประสบการณ์นั้นลงไปที่ทีมงานของเราครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวสำหรับงานขายครับ Selling Skill การเตรียมตัวก็เป็นเทคนิคหนึ่งครับหลายคนครับบอกว่าโอ้ยนักขายไม่ต้องเตรียมตัวหรอกเช่นสคริปต์ เช่นเรื่องของการเตรียมข้อมูลเช่นไฟล์ Presentation และการฝึกซ้อมนะครับนี่คือการเตรียมตัวซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมากต่อมาก็อาจจะต้องเป็นเทคนิคการนำเสนอครับเสนอไปที่ความต้องการครับ customer need ไม่ได้เสนอสิ่งที่เรามีไม่ได้เสนอเฉพาะจุดเด่นของเราที่เราคิดเองครับแต่เสนอจุดที่เรามีและตรงความต้องการของลูกค้าโดยเฉพาะถ้าคู่แข่งไม่มียิ่งดีที่สุดเลยครับก็จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาต่อรองเจรจาต่อรองไงครับให้เกิดชนะทั้งคู่คือลูกค้าได้และทีมขายก็ได้องค์กรก็ได้ครับงั้นตัวนี้ครับเป็น skill ซึ่งหัวหน้าทีมงานผ่านมาหมดแล้วแต่จะต้องทำให้ทีมงานเกิดทักษะเหล่านี้ด้วยเทคนิคปิดการขายครับมีสัญญาณซื้ออะไรบ้างและจะต้องทำไงถึงจะปิดการขายได้อย่างเหนือชั้นจุดนี้ครับก็จะเป็นการผ่านการ role playing ครับ หัวหน้าทีมงานในฐานะผู้เรียนก็จะฝึกซ้อมทักษะของตัวเองและก็เตรียมตัวที่จะไปสอนให้ทีมงานเกิดทักษะเหล่านี้ครับ เพื่อจะนำไปสู่สิ่งที่หัวหน้างานใช้ดำเนินการสร้างทีมงานขายต่อไปครับ ตรงจุดนี้ครับหัวหน้าจะต้องเข้าใจครับว่า ทีมงานอาจจะมีหลุมพรางหลุมพรางคือกรอบความคิดเชิงลบที่เกิดขึ้น เช่น โอ้โห ยอดขายสูงเกินไป โอ้สินค้าก็ไม่พร้อม คู่แข่งราคาถูกกว่าเยอะ ตรงนี้ครับเราเรียกว่าเป็นหลุมพรางครับงั้นหลักพื้นฐานควรมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น knowledge skill นะครับ การกำหนดเป้าหมายทำงานอย่างเป็นระบบ นักขายที่ดี หัวหน้างานดู 3 เรื่องครับ 1. อย่าให้จิตตกครับ 2. ให้เขาทำงานอย่างเป็นระบบผ่าน sales pipeline 3. ให้มีการฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆครับเป็น role playing ก็จะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นครับ และก็เราก็จะสามารถบริหารงานขายได้อย่างมีประสิทธิผลครับ จุดนี้ครับก็จะทำให้ผู้เรียนตกผลึกและเกิดความเข้าใจ พร้อมนำไปใช้ในการพัฒนาทีมงานต่อไปได้ เป็นการ coaching ทีมงานครับ ในเรื่องหลักพื้นฐานเพื่อทำให้เขาเกิดความมั่นใจ และนำไปสู่การพัฒนาตัวเขาเองด้วยครับ ขอบคุณครับ